ควันเต็มบ้านเลย
ถึงเนี่ย
อ๋อเขาเตรียมอะไรหลักบ้านไม่รู้แล้วก็ลืม
โอ้ยท่านเนี่ยยายลาไม่ได้กินนะยายลาก็ได้กินนะมายายอะไรยายจะไม่ว่ายายยายลาไม่ได้กินเลย เออ พอมากินยังไม่มีอะไรอยู่หน้าบ้านกันไหนน่ะแป๊บเดียวเอง เออไปไปไปเผาอะไรวะ อ๋อต้มน้ำกาไว้ ต้มกาน้ำกากระลูกโอ้ยนี่
จะออกไปไหนมาไหนดูให้มันดีก่อนนี่ฮะ
นี่เราเปิดหลังบ้านทำไม่ได้เข็ดไปแล้ว
อืม
โอ้ เขานั่งหน้าบ้านก็ปิดไม่รู้ฟันไปเมื่อผมหงเถงมา
ควันขนาดนี้
หลังบ้านอ่ะ โอ้เจ๊เอ้ยตอนนั้นฟันกำลังลุกชัดก็มีเบอร์ไอ้ไอ้ รถติด เออ
แม่
เบอร์อะไรนะศูนย์สามเก้าห้าแปดหนึ่งสี่
เอาแล้วเนี่ย
ไปไหน
แตกเลยเคลียร์เลย เคลียร์ไอ้นั่นเลย เดี๋ยวเคี่ยวไฟเลย อันตราย
นี่คือหลักฐาน หลักฐานของความวอดวาย
เออเห็น
ไฟไหม้เลยแล้วกลางคืนน่ะยายเอ้ย
เออแกไม่ไปถ่ายนะ
เหตุการณ์มันยังไง
<laughs> ไม่เอาครับ
เหตุการณ์ยังไง
อ๋อตอนแรกเห็นมันมีฟันทำงานอยู่เลยเห็นมีฟันออกมาหน้าบ้านเลยเดินเข้าไปดู
อืม
เลยรู้ว่ามันเตาตั้งกาน้ำร้อนทิ้งไว้
อืม
อืม
แล้วเป็นไงหนาบอ่านบ้านก็ไม่มีคนอยู่อ่ะ
ไม่มีคนอยู่อะเจ้าของบ้านออกไปข้างนอก
อืม แล้วทำไงเข้าไปได้ฮะ
ก็ ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งปีนปีนรั้วหลังบ้านเข้าไปเข้าไปแล้วปิดแก๊ส
อืม
อืมมาถึงเหตุการณ์ก็สงบลง
พอดีหลังบ้านมันเปิดนะ
ใช่
อืมเข้าไปดูเห็นก็กำลังตั้ง
กาน้ำร้อนทิ้งไว้
กระติก น้ำร้อนทิ้งไว้เนาะ
ความร้อนสะสมที่กาการละลายไป
น้ำแห้งเลย
น้ำแห้ง